สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนๆมาซ่อมเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้มาแปลกกว่าทุกวันครับเราจะมาซ่อมจอนี้เลยคลิป vivo นะครับนี่ อาการเป็นอย่างไรแล้วเราจะมีเทคนิคการซ่อมเบื้องต้นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยลุยเลยครับ ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็น vivo นะครับ 4,000 กว่าบาทเนาะ อาการก็คือเรากดปุ๊บนี่ครับ ขึ้นโลโก้ครับ ขึ้นโลโก้ทุกอย่าง แต่มัน ไม่สามารถที่จะ นี่ครับดับแล้ว เปิดก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาชาร์จก่อนอู้อะไรนี่ เป็นที่ชาร์จแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมมัน กระจอกก็หงอยอย่างเงี้ยครับนี่คือของช่างครับนี่เดี๋ยวผม นี่ครับเป็นตัวแปลงไฟ ออกมา5 โวลต์ตรงนี้ครับผมก็เอามาชาร์จแบตซะเลยให้รู้เลี้ยวรู้รอดไปเลย นะครับก็มาต่อสายนี่เนาะ มันจะมีดำแดงครับบวกลบนั่นเอง เดี๋ยวลองดูสิมันจะเข้าไหม เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กนะครับ ถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นโลโก้ตรงนี้ครับ ถ้ามันเข้านะ นี่ครับขึ้นโลโก้มาแล้ว ปึ๊บขึ้นโลโก้มาเสร็จ เดี๋ยวลองกดดูซิว่ามันชาร์จหรือเปล่านี่ครับแบตมันเต็มนะครับแต่ว่ามันไม่ติด เวลาเราชาร์จ แล้วเรากดเปิด ครับ กดเปิดนะครับ นี่ครับมันขึ้น ปรากฏว่ามันขึ้นนะครับดูซิว่ามันจะติดไหมเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับ รอให้โลโก้มันหายไปก่อน ปุ๊บโลโก้ข้างล่างหายไปแล้ว ปกติเครื่องนี้ถ้าเปิด ถ้ามันปกติเปิดขึ้นมันจะขึ้นนี่ขึ้นมาแล้วครับนี่ ครับขึ้นมาแล้ว ครับ มีการแจ้งเตือนนี่
แล้วกรอบเนี่ยเอาไว้ซักจัง
มีสัญญาณปกติอะไรปกตินะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เล่นได้ปกติโทรได้ แต่เวลาเราดึงปลั๊กออกนะครับปุ๊บ ดับครับนี่ดับเรียบร้อย โอเคถอดปลั๊กที่ชาร์จเราออกก่อนครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็น IC ควบคุมจออย่างแรกนะครับอันที่2ที่ง่ายที่พอเพื่อนๆจะซ่อมได้ก็คือ แบตเสื่อมนะครับ ถามว่าเราไปให้ร้านเปลี่ยนได้ไม่ได้ครับแต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้ผมจะมาซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันเดี๋ยวเราจะถอดเอาแบตเป็นแบนๆนะครับไป ปกตินะครับเราจะมี แบนๆนะครับตรงนี้ เป็นยางนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กนี้ครับแต่เหล็กนี้มันส่วนมากจะพังเนาะ เดี๋ยวผมจะเอา เอาซิมออกก่อนนะครับ ไม้แหลมๆก็ได้ครับไม้ต้องเล็กๆนะครับแต่ว่ามันหักคาแต่ถ้าเป็นเข็มดีสุดครับ นะครับ นี่ผมจะเก็บซิมไว้ก่อน เอาเมมออกด้วยก็ดีนะครับ เมมอยู่นี่ แต่จริงเมมมันไม่มีไม่ต้องออกก็ได้นะครับไม่มีเมม แต่ก็มีนะครับในเมมผมใส่ไว้อยู่ นี่ไม่ออก เมมออกด้วยก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมเก็บซิมไว้ก่อนครับผม ทีนี้มาดูเทคนิคการแกะนะครับเราใช้เล็บนี่มันไม่ออกนะครับเพราะว่า ล็อกมันจะทีกันมากแล้วก็มันจะแข็งมากนะครับระวังหน้าจอตรงนี้แตก ตัวที่จะออกก็คือตรงหัวมุมนี่ครับเราจะเริ่มจากหัวมุมนี้เนาะ นะครับมันจะอ้าออกได้ไหม นี่ครับนี่ครับมันอ้าออกมานิดนึงแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเรามีเขาเรียกเหมือนคล้ายของดีกีตาร์นะครับมันแข็งๆเป็นยางพลาสติกนะครับตัวนั้นแหละสมัยก่อนใช้ ตัวนั้นนะครับทีนี้เลิกซ่อมไปนานมันก็เลยอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่างๆมันก็เลยหายไป หลังจากเลิกซ่อมมาหลายหลายปีนะครับ นี่ก็ของตัวเองนะครับตัวนี้มันเสียเราก็จะเอาไว้ทำไมนี่ครับ มันงัดออกได้ ติดนะครับเพราะว่า ติดแล้วก็ดับ อาการนี้ มันเกิดจาก แบตนะครับเกิดจากแบตตามประสบการณ์ที่เคย ผ่านมาเนาะหลายๆปีนะครับที่ผ่านมา ถ้าเราเอาเหล็กนะครับมีสิทธิ์หักครับแบบนี้เนี่ยมันจะหักเลย เพราะว่าตรงนี้เราต้องเว้นไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นยางนะครับมันจะรูดเลยปรื๊ดนะครับนี่ครับรูดไปเรื่อยๆครับผมก็จะเลาะแกะออกปุ๊บปุ๊บนี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แบต นี่คือแบตนะครับ ทีนี้ เราไม่ต้องไปยุ่งกับอันอื่นเราจะแบตออกมาเฉยๆนะครับ ครับก็จะแปะไว้งี้ ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านหรือเราเปลี่ยนเองไม่เป็นนะแพงมากนะครับแพงนะครับจนเหมือนอยากจะซื้อเครื่องใหม่ว่าประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้าเราไปซื้อที่บ้านหม้อหรือสั่งทาง Lazada อะไรก็ได้ครับแต่ว่าให้มันเขียนรุ่นนี้ถูกนะครับ ตรงนี้ระวังสายแพขาดนะครับ มีสายแพนี่ตรงนี้ จริงตัวนี้ไม่ต้องปิดก็ได้ครับเวลาเราใส่มาใหม่แล้วแต่ว่าเราก็เก็บไว้ก่อน จะดูว่าแบตนี้เขาไลท์ไว้หรือเปล่าครับบางรุ่นมันไลท์ไว้นะครับบางรุ่นก็เอาหัวแรงนะครับจี้ออกได้เลยนะครับ เอาจริงรุ่นนี้ผมยังไม่เคยแกะนะครับเพราะมันเป็นรุ่นใหม่ที่ ก็ไม่ใหม่นะครับแต่ว่า โทรศัพท์มันเยอะจนตามไม่ทันครับจนเลิกซ่อมไปโดยปริยายนะครับเพราะว่า ตามรุ่นไม่ทัน เก็บออกนี้ ไม่ต้องกลัวมันเสียครับไงมันก็เสียอยู่แล้วถ้าเราไม่ซ่อมมัน ปึ๊บนี่ ค่อยๆแกะครับ ดูสังเกตดูก่อนว่า เราจะปิดเครื่องไว้ก่อนไหม เครื่องมันดับอยู่แล้วนะครับ นี้จะเป็นยางที่เขานั้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมของงัดตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้น่าจะใช้ไขควงปากเล็กนะ ปกติผมจะมีเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นตัวเป่ายก IC นะครับแล้วก็ เครื่องมือเล็กๆนะครับเยอะมากจน หยิบอะไรมาก็ใช้ได้งานได้หมดครับตอนนั้น เหมือนกับเขาเปะไว้ทางไหนเนี่ย นะครับกลัวผิดทางนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ของงัดนี่มันจะ ไม่เหมือนเรามือแกะนะครับ น่าจะถูกนะ โอ้โห นะครับ นี่นะ พังงานนี้ พังเป็นพังครับ เดี๋ยวเราดูก่อนครับว่ามันมีแมวมากวนหรือเปล่า <laughs> มันมีแมวตัวหนึ่งครับมากวนครับ โอ้นี่ก็ติดกาวไว้ครับเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นของลูกค้าเราต้องค่อยๆทำนะครับถ้าเป็นของเราเองก็ลุยเลยครับผมไม่ต้องกลัว ข้างในจะเป็นกาวติดไว้แน่นตึ๊บเลยครับ ลักษณะเหมือนว่าเฮ้ยอย่าแกะนะเว้ยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ ควรออกครับควรออกควรออกครับ งัดสักควรออกเลย ไม่รู้ควรอะไรออกมา สงสัยจะช็อตแล้วแหละ นี่ รู้จักช่างน้อยไปแล้วเอง หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วครับ สมัยก่อนเจอทุกรูปแบบนะครับ แค่นี้หมูหมู งัดอย่างเดียวครับโอ้โหจะติดแน่นแค่ไหนนี่ เป็นอย่างนี้เอง ถ้าเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็นซ็อกเก็ต แบตแตกเลยครับนี่ชิมแบตแตกเลยครับโอ้โห ว่าจะวัดสักหน่อยแตกก่อนแล้ว ซ็อกเก็ตไม่เอ่ย ก่อนนะ นี่มันอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ทำไมวะ มันไม่ใช่นะ ก่อนนะขอพิจารณาก่อนแป๊บนึงครับ ก็ งออัดงัดครับงออัดงัดนี่ครับงัดขึ้นมาตรงนี้ ก็จะปิดไว้งี้ครับนี่ครับเราก็งัดปืดขึ้นมางี้เลย เสร็จแล้วก็จะเป็นซ็อกเก็ตตรงนี้เล็กๆตรงนี้ครับอันนี้ผมยังไม่แกะนะครับอันดับเอา ไม่ใช่ผมดับ โอ้โห ดับซะงั้นนะ นี่ครับปึ๊บนี่ซ็อกเก็ตอย่างนี้นะครับนี่ที่บอกว่าซ็อกเก็ต แกะมาเลย โอ้โหยังเหนียวอยู่นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นซ็อกเก็ตเล็กๆนี้ครับนี่ เวลาเราใส่แล้วก็ไปซื้อตัวนี้นะครับมาแล้วก็ใส่ป๊อกเข้าไปเหมือนเดิม นี่ผมงัดแตกเรียบร้อยนี่ครับ <laughs> ควรออกเลยครับเมื่อกี้ที่ผมว่าควรออก งัดแป๊กแตกเลยครับ พอเรามาใส่เราก็วางในตำแหน่งเดิมนะครับนี่แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ในตำแหน่งเดิมปึ๊บ เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะไปซื้อแบตมาคือดูแบตของเราจะราคาเท่าไหร่นะครับ เครื่องนี้น่าจะเป็นที่แบตนะครับเพราะว่าเปิดติดแล้วดับนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็ ถือว่า ก็เสียตังค์ <laughs> แต่ว่า ตามประสบการณ์ผม ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ 100% นะครับ เราก็ เอาตัวนี้ไปให้ช่างเขาดูนะครับมันแตกเนาะโอเคครับผม ซื้อมาเรียบร้อยนี่ ของเก่ามันแตกเลยครับผม ครับเป็นของแท้นะครับ400 เอ้ย300 บาทนะครับนี่ที่บ้านหม้อเนาะนี่ขนาด ซื้อเองนะครับยังได้ราคานี้ครับนี่ ก็วัดกันดูนะครับนี่ก็ได้เป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ เป๊ะเลยนะครับเป็นของเขาเองเลยเป็นของ vivo นะครับเป็นรุ่นนี้เลย เวลาการใส่นะครับนี่ก็ตรงนี้มันมีกาวอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ วาง ทำไมไม่ ถือ อ๋อ มันของปลอมเลยว่ะ อันนี้เลยมาไกลเลยครับนี่ มันไม่เท่ากันนะเนี่ย มันไม่เท่ากันนี้เลยมาไกลหน่อยนึง มันต้องขยับ ออกมางี้เลย นี่ พับเลยครับผมพับเลย ไม่มีอะไรเป๊ะนะครับผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีอะไรเป๊ะ แล้วง้างอันเดิมออกครับ ป้าบเข้าไป นี่ ตุนเข้าไปเลย ลองไว้ไกลๆนี่ครับใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปให้มันตรง ให้ตรงรูเดิมครับแล้วกด ให้มันตรงรูเดิมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ กดให้มันตรงรูเดิมผมพับตรงนี้มานิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับหัวมุมมันจะอยู่มุมครับทีนี้มันเลย เสร็จแล้วเราก็กด ตัวนี้มา กดมันทับกันเหมือนเดิมนะครับนี่มันจะมีเขี้ยวมันอยู่ นี่ครับล็อกกึก ไม่อยู่ครับ <laughs> หลุดแล้วครับ ใหม่ครับผม วางมันหลุดออกมาครับนี่ต้องทับไว้นะครับเดี๋ยวผมล็อกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนี่ครับมันจะมีเขี้ยวเล็กๆล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้ควงเลยครับ เข็นนะ นี่ครับเข็นมันก็ล็อกขึ้นเลย โอเค นี้ เดี๋ยวเรา ลองกดดูก่อนนะครับเพราะว่า อันที่แล้วเนาะเรากดแล้วมันดับนะครับ นี่ลองกดดูก่อนว่ามันจะติด ปกติหรือเปล่ากดเปิดนะครับ นี่ตรงนี้ ขึ้นมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ รอสักพักครับผม จอก็แตกนะครับ ก็เพื่อนๆสั่งใน Lazada ก็มีประมาณ250นะครับ ก็เป็น จริงๆของแท้มันหายากเนาะแต่ นี่ครับของแท้จะมี บอกตรงนี้เลยครับนี่ vivo นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นของแท้แต่ผมว่า ไม่ใช่ เป็นของเลียนแบบ นะครับ นี่ครับไม่มีบอก ถ้า vivo ของมันเลยจะเป็นอย่างนี้ เห็นชัดเจนเลย เดี๋ยวลองเปิดดูครับผม มันจะดับนะครับแต่ก่อนมันดับนะนี่ครับได้แล้วครับผม มีแบตเหลือ 20% เนาะนี่ครับ น่าจะใช้งานได้ปกติแล้วครับเดี๋ยวผมประกอบเข้าไปครับเดี๋ยวก็ใส่ซิมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับ การประกอบก็ไม่ยากครับใส่มีเขี้ยว เอาเขี้ยวข้างหน้าลงก่อนก็ได้ครับอย่างนี้ นะครับปึ๊บเข้าไปเข็นเข้าไป นี่ครับแล้วกดเลยนี่ครับดังแก๊กๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ นะครับ ดูปุ่มมันตรงอะไรตรงก็โอเคครับกดดับ กดเปิดเพิ่มเสียง ครับเพิ่มเสียง ใส่ซิมครับเดี๋ยวเราจะลองมาโทรกันดูครับซิมมันจะโทรแล้วจะติดหรือเปล่านะครับ ครับเวลาเราใส่ซิมหรือใส่อะไรเราต้องมีเข็มครับนี่จะมีรูเล็กๆข้างบนเนี่ยปุ๊บมันจะเด้งออก นี่ก็จะเป็น memory นะครับ ถ้าใส่ผิดทางมันจะยัดไม่เข้านะครับถ้าใส่ถูกมันจะตรงนี้ ครับมันจะตรงเข้าไปแล้วกดลงไป กดมันอยู่เลยนะครับอย่าให้มันโผล่มานะครับหลายคนไม่กล้าทำนะนี่ครับ ส่วนใส่ซิมนะครับก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้ ก็เอาเข็มนะครับแหย่เข้าไปในรู เลยดันเข้าไปเลยครับ แล้วตัวซิมก็จะโผล่แป๊กออกมานี่ครับอันนี้แบตเหลือ 20% เนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าดูลองโทรออกนะครับลองโทรออกดูก่อน
เงินก็หาย
1001 นี้ผมเป็นของ dtac นะครับ วางสายเลย
ต้องแก่แล้ว
ยังไง
เป็นหมดแล้ว
ครับเพื่อนๆครับก็เรียบร้อยครับนี่ครับเทคนิคการเปลี่ยนแบตเนาะก็แกะนะครับแกะโดยรีดตรงหัวมุมครับรีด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 มาเรื่อย จนออกนะครับถ้าเราไป ซื้อที่ร้านหรือให้ที่ร้านเปลี่ยนให้ผมว่าไม่ต่ำกว่า600นะครับหรือ700ประมาณนี้ เราก็ไปซื้อเองนะครับหรือสั่ง Lazada ก็ได้250 บาทนะครับค่าส่งอีกก็ประมาณ300พอดีครับ ก็เปลี่ยนเองได้อันนี้เป็น vivo นะครับ โอ้เสร็จที่เรียบร้อยนะครับนี่สัญญาณมาเรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับดูเฟซดูไลน์ได้นะครับดู Google ได้นะครับ ดูวิดีโอได้เนาะ ครับก็ เอามาใช้งานต่อได้นะครับวิธีการก็ง่ายๆเนาะเปลี่ยนแบตใหม่ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดนะครับ ที่ไม่หนีไปไหนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีผมจะนำมาฝากเพื่อนอีกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ไม่หนีไปไหนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนเหมือนเดิมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ